เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับบอกว่าบอกว่าคู่นี้ในนามพอหลวงพ่อปางอยู่ทางร่องน้ำแดงบอกว่าในเที่ยวแรกในนามพอหลวงพ่อปางเนี่ยได้ไปแล้วเว้ยหนึ่งเที่ยวบอกว่าเที่ยวนี้ในนามลำจวนฟางลำจวนฟางออกมาอยู่ทางร่องน้ำน้ำเงินบอกว่าคู่นี้คู่นี้มันคู่ห้าดาวคู่ห้าดาวอีกหนึ่งคู่เลยเว้ยยังฉีกนี้ฉีกนี้ไม่ออกละจ้า
เอา ลำจวนฝางบอกไม่ยอมครับเที่ยวแรกทำไม่ขาดเดี๋ยวปัดพอลงมาฟางโอ้ยไปได้ไม่ดีแต่ว่าหนีไม่ออกจะหนีไม่ออกครับลำจวนฟางกอดคอกอดคอหอมแก้มแล้ว
บอกว่ากอดคอกอดคอติดแล้วเว้ยกอดคอติดแล้วเว้ยหอมแก้มหอมได้หรือไม่ได้ดูเหมือนว่าตอนนี้ทางด้านร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินเปิดใบพายฉีกที่ห่างขึ้นมาทางด้าน ร่องน้ำแดงปล่อยให้ร่องน้ำน้ำเงินไหลเข้าเส้น
ใช่
ชัย
ครับผลการตัดสินเที่ยวนี้ครับ น้ำมันเหลวๆครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับร่องน้ำน้ำเงินครับลำจวนฟางชนะครับพี่น้อง
มีน้ำสามเลยเว้ย